โอ้ย หนาวมากมายเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้เราจะได้ขูดน้ำแข็งกันนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ นี่เราจะต้องขูดออกหมดนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดูค่ะ โอ้ย การเว้านี่จนว่า ต้องขูดออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อุ้ย สาวอุดรบ่ได้เอาขากล้องมาจากร้านค่ะ เราจะเจาะรูนะคะ นี่ค่ะ ดีหน่อยว่าไม่แข็งมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ครีมนะคะ ไม่ถึงค่ะ เจาะรูค่ะ นี่คือการเจาะรูนะคะ <laughs> เจาะรูเพื่อให้มองเห็นค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ โซ่ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ชิ้นไก่ออกบุฟเฟ่ของเราค่ะ พร้อมบริการนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผสมแป้งทำไก่ชุบแป้งทอดกันนะคะเพื่อนๆ ไก่ทอดกรอบกันนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้สาวอุดรจะไม่ทำผสมแป้งเหมือนคลิปก่อนๆ ที่แอนเคยทำไว้ตั้งนานแล้วนะคะ ที่ทางร้านเราผสมแป้งยังไงนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะมาให้ดู วันนี้สาวอุดรจะมาทำใน โกกิแบบนี้ที่เพื่อนๆของเราสามารถหาได้ง่ายง่ายที่สุดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปผสมแป้งตัวนี้เดี๋ยวสาวอุดรจะพาไปดูแป้งที่สาวอุดรผสมไว้แล้ว สาวอุดรไม่สามารถที่จะมาผสมทีละน้อยๆให้เพื่อนดูได้ เพราะว่าทางร้านเราน่ะได้ผสมทีนึงเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวแอนพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ คือแป้งของแอนที่แอนผสมไว้นะคะเพื่อนๆที่แอนว่าแอนผสมไว้ทีนึงเยอะๆนะคะ ที่เอาไว้ทำไก่ซุปแป้งทอดนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกอยู่ค่ะ ยังผสมไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอนผสมทีนึงก็เหมือนที่ว่าผสมทีนึงเป็นกระสอบ 25 กิโลนู่นนะคะ มันเลยไม่สามารถที่จะผสมทีนิดให้เพื่อนๆดูได้ แต่สาวอุดรได้เขียนไว้ให้ในคลิปก่อนๆที่แอนเคยทำตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะ ลองย้อนดูได้นะคะ แต่วันนี้เหมือนที่แอนว่าไว้ แอนจะมาผสมโกกิตัวนี้ที่เพื่อนๆสามารถหาได้ง่ายและสะดวกในการหานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอนลองทำดูแล้วมันรสชาติเหมือนกันและค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยล่ะค่ะ แอนเลยอยากเอามาให้เพื่อนๆดูที่ทำง่ายนะคะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ สาวอุดรก็จะมีนี่นะคะ โถนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ แอนก็จะตัดอันนี้นะคะเพื่อนๆ เอาที่แบบว่าเพื่อนเพื่อนของสาวอุดรนี่สามารถทำแบบว่าหาอุปกรณ์ได้ง่ายนะคะสำหรับทำกินเองอะไรแบบนี้หรือทำนู่นทำให้สามีกับลูกกินกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาในปริมาณ2ห่อนะคะเพื่อนๆ หรืออาจแรงสาวอุดรอาจไม่ถึงเดี๋ยวแอนจะเอาสักห่อครึ่งดีกว่านะ นี่ค่ะ โอ้ยไม่เอาหมดเลย นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ พริกไทยขาวนะคะ ห้ามใส่พริกไทยดำนะคะ หรือเพื่อนๆอยากใส่ก็ตามสบายเลยอะไรอย่างนี้ แต่แอนว่าพริกไทยขาวเขาจะเข้าไปในเนื้อแป้งได้ดีกว่าพริกไทยดำนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะ แบบนี้ค่ะ นิดนึงนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะนะนิดนึงค่ะ อันนี้2ห่อนะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ นิดนึงนะเพราะในแป้งโกกิของเขานี่เขาได้ผสมอะไร ในเครื่องปรุงในอะไรนี่รสชาติเขาจะโอเคแล้วค่ะแต่ในปากในลิ้นของสาวอุดรน่ะ สาวอุดรอยากทำให้เขาได้รสชาติเหมือนของสาวอุดรนะคะแอนก็เลยใส่เพิ่มพริกไทยน้ำตาลแล้วก็ เกลือเข้าไปนิดนึง เพื่อนๆจะมองเห็นไหมนะ นี่ค่ะเกลือเราจะใส่ไปนิดนึงนะคะเพราะว่า แป้งของเขาเขาได้ทำมาพอดีแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะอย่างนี้นะ เหมือนที่เราว่าไว้นี่ค่ะแล้วเราก็จะมา ใช้ตะกร้อนี่ค่ะตีเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเหมือนเดิมกับทุกครั้งที่เราทำเดี๋ยวสาวอุดรเอากล้องลงอีกหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆถึงได้เห็นว่าสาวอุดรมีแขนที่ใหญ่นะ <laughs> เพราะเหตุนี้นะคะจากนั้นน้ำเย็นจัดของเราค่ะเพื่อนๆเราใส่ลงไปเลยนะ น้ำเย็นจัดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยหรือเพื่อนๆจะใส่น้ำโซดาก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่แอนน่ะ ใส่น้ำเย็นจัดค่ะโอ้โหแบบ ไม่ธรรมดาค่ะ เราอย่าเพิ่งใส่ทีนึงเยอะนะเดี๋ยวสาวอุดรเอาน้ำเย็นจัดอีกก่อนน้ำก๊อกของเราเลยนะคะแต่แบบว่ามันจะดีหน่อยว่าแถวเมืองนอกแถว <laughs> เมืองนอก แถวเมืองนอกน่ะถ้าเรามันจะมีระบบน้ำอยู่สองอย่างคือน้ำร้อนกับน้ำเย็นถ้าน้ำเย็นก็จะจัดจริงๆเลยค่ะ มันจะดีหน่อยแบบนี้ เห็นไหม เราก็ใส่ลงไปใส่ให้ดูพอเหมาะอุ้ยนู่นออกไปนู่นเลยใส่ให้ดูพอเหมาะว่าขนาดไหนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวสาวอุดรจะทำให้ดูว่า เพื่อนๆหลายคนก็ว่าอย่าพูดว่าคำว่าสาวอุดร <laughs> จะเป็นความเคยชินด้วยมั้งค่ะ <laughs> แอนก็จะพยายามพูดชื่อแอนให้เยอะๆหรือจะตัดคำว่าสาวอุดรออกไปมั่งถ้าสาวอุดรไม่ลืมอะไรอย่างนี้มันชินแล้วค่ะเพราะว่าการเริ่มต้นของการทำคลิปมาอย่างนี้เพื่อนๆก็เห็นว่าแอนจะพูดคำว่าสาวอุดรตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ หรือยังไงสาวอุดรก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> เห็นไหมแบบ จะผสมแบบ สองห่อนี่แรงสาวอุดรไม่ถึง เห็นไหม มันเยอะเกินส่วนใหญ่สาวอุดรเอามาตักนี่ เราก็จะใช้อยู่ ค่อยๆผสมไปในกระบอกที่แอนตักนะแอนจะใช้อยู่แค่กระบอกครึ่ง มันจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เห็นไหม นี่รู้สึกว่าจะเหลวเกินไปด้วยนะนี่ เดี๋ยวสาวอุดร <laughs> นั่นสาวอุดรมาอีกแล้ว เดี๋ยวแอนจะไปเอาแป้งแอนมาผสมค่ะ ถ้าเขาเหลวเกินแบบนี้มันก็ไม่โอเคนะคะ แอนจะผสมแป้งแอนลงไปนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้เขาเหลวเกินนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ยิ่งหนักเข้าไปอีก ยิ่งเยอะเข้าไปอีกค่ะเพื่อนๆ <laughs> เรามีแค่ตะกร้ออันเดียวนี่ กับถังผสมแป้งนี่ เราก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหม นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ เขาจะวิ่งออกจากตะกร้อแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่คือได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะ แค่นี้ เดี๋ยวให้ดูเนื้อค่ะ นี่นะคะ แบบนี้จริงๆเลยค่ะ จากนั้น สาวอุดรจะเอาไก่ของเรามาใส่ อันนี้สาว <laughs> อุดร อันนี้แอนได้หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเครื่องหมักไก่ของเรานี่ จะมีเกลือนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่อย่าใส่อย่างละเยอะ เพราะว่าสาวอุดรเอามาใส่ในแป้งนี้ด้วยทั้งเกลือทั้งพริกไทยทั้งน้ำตาลเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญนี่ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะคะ ในไก่นี่ เพราะว่าเขาจะได้เนื้อไม่แข็งนะคะ เราไม่ใช้ผงฟูกันนะคะ เราไม่ใช้พวกนั้นค่ะ เราจะเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันพืชแทนนะคะ เพราะจะทำให้ไก่นี่นุ่มขึ้นนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ แล้วเราก็ผสมกันไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ ผสมกันเลยอย่างนี้ เดี๋ยวแอนจะเอาให้ดู เดี๋ยวแอนให้ดูนะ เรา ก็จะได้ไก่แบบนี้นะคะ เห็นไหมมองเห็นไหมนี่ค่ะ แล้วเราก็เอาแรป นี่ค่ะที่ปิดนี่ ปิดไปเข้าตู้ไว้นะคะเพื่อนๆสำหรับสาวอุดร <laughs> สำหรับแอนน่ะทำแบบนี้นะแต่ละที่แต่ละทางทำไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้องขอโทษมาด้วยถ้าไม่ถูกใจใครนะคะคืออันนี้แอนทำแล้วก็ขายจริงๆค่ะ นี่ค่ะปิดไว้แบบนี้ไปเข้าตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆถ้ามีเวลาก็เป็นสักชั่วโมงหนึ่งอะไรก็ได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราก็ได้แบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าตอนแอนทอดจะออกมาเหลืองสวยเหมือนแป้งที่แอนผสมไหมนะคะแต่แอนได้ลองดูแล้วค่ะ เขาออกมาแทบจะเหมือนทุกอย่างทั้งรสชาติแล้วก็กรอบนอกนุ่มในด้วยค่ะทุกอย่างเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนแอนผสมแล้วตอนแอนเอาไปทอดกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ไก่ของเราก็ได้หมักไว้ แล้วก็เข้าตู้ ได้ประมาณ30นาทีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาหยอดกันดูนะว่าหน้าตาเขาจะเหมือนกับ แป้งของเราไหม เหมือนเดิมค่ะเราต้องกลิ้งกับขนมปังนะเพื่อนๆเห็นไหมชิ้นไก่ของเราถ้าเราอยากให้กลมเราก็กลิ้งนานถ้าเราอยากให้แบนเราก็แค่ไปกลับแบบนี้นะนี่ แบบนี้เขาจะแบนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแบบไหนเขาจะกลมนะถึงชิ้นเขาจะแบนแต่เราก็กลิ้งเขาแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ชิ้นไก่ของเรานะกลมนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะคนละสไตล์นะ อุ้ยนู่น กระเด็นกระดอนออกไปนู่นค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้คือเราทำขายกันจริงๆนะเพื่อนๆแต่ที่สาวอุดรเอาโกกีออกมาผสมให้เพื่อนๆดูนี่สาวอุดรอยากให้ เพื่อนๆนะ ทำทานได้ง่ายที่บ้านบางคนก็ไม่ได้เปิดร้านบางคนก็อยากทำทานเองนู่นนี่นั่นนะคะ บอกจริงๆทำจริงๆไม่กักสูตรนะเพื่อนๆ แอนจะยังไม่หยอดเยอะนะ จะหยอดให้เพื่อนๆดูว่าเขาจะมีความนุ่มความสวยความเหลืองเหมือนกับแป้งตัวก่อนๆของเราไหมนี่ค่ะได้แบบนี้เสร็จนะอันนี้สาวอุดรจะเอาเข้าตู้นะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเซ็ตตัวนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เขาเป็นแบบนี้นี่เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปกลับหรือไปทำอะไรเขานะ เพราะว่าเขาจะไม่เกาะตัวสวยนะคะ เพราะเขายังไม่ได้ที่ รอให้เขาเหลืองกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ พอเริ่มเหลืองเราก็กลับนะ กลับด้านเขานะ ดูไหม เหมือนกันนะคะ ของเราจะเน้นให้กรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้แอนยังไม่ได้ทำเยอะนะ ก็อยากทำให้เพื่อนๆดูก่อนว่าหน้าตาเขาจะเหมือนกันไหม เห็นไหม ไม่ติดกันเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ โซ่ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ชิ้นไก่ ออกบุฟเฟ่ของเราค่ะ พร้อมบริการนะคะเพื่อนๆ โซ่ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เขาเรียกอะไร หนึ่งเมนูไหนไม่ใช่ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งวัน หนึ่งครั้ง โอ้ ครั้งที่หนึ่ง พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ของบุฟเฟ่วันนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงสาวอุดรขอตัวไปเปิดร้านก่อนนะคะ นี่คือหน้าตาไก่ทอดของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ ถ้าใช่ก็กดไลค์ ถ้าชอบก็กดติดตามให้สาวอุดรด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย